สองกราบน่ารักมาก
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงและอายุขัยยืนยาวนะเจ้าค่ะเจ็บขาแล้วเลยนะคะ
ท่านประธานกฐิน
อิมังมะยังพันเตสัปปริวารังกฐินะจิวราทุสังสังกัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสังโฆอิมังสัปปริวารังกฐินะจิวราทุสังปฏิคันหาตุปฏิคเหตวาจะอิมินาตุเสนะกฐินังอัฏฐารตุอามหากังคีคลตะหิกายะสุขายะนิพพานายะจะ
หนูชื่อน้องนภาหรือเด็กหญิงจุฑามาศจันทองทิพย์อายุหกขวบ เด็กดี V-Star ยอดยุวชนต้อนระดับโลกปีนี้หนูจะมาเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ครั้งแรกในชีวิตของหนู กฐินสัมฤทธิ์ครั้งแรกในชีวิตของหนูพิเศษมากๆเลยค่ะเพราะกฐินปีนี้เป็นกฐินวัดใจค่ะเพราะว่าน้ำได้ท่วมวัดที่หนูจะไปทอดกฐินความสูงกว่าสองเมตรเลยค่ะมีผู้ใหญ่หลายคนถามหนูว่าน้ำท่วมอย่างนี้หนูยังจะไปทอดกฐินอีกหรือเปล่าหนูก็ตอบได้เสียงหนักแน่นไปเลยว่าน้ำท่วมขนาดไหนหนูก็จะไปทอดค่ะ เมื่อถึงวันทอดกฐินเช้าวันที่แปดพฤศจิกายนพอมาถึงวัดพวกหนูก็ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรด้วยความปลาบปลื้มปิติใจมากๆเลยค่ะไม่ใช่เพียงแค่เดินอัญเชิญอย่างเดียวนะคะพวกหนูยังได้นั่งเรือแห่ผ้ากฐินอีกด้วยค่ะหนูปลื้มมากๆเลยค่ะ
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
สุขใจเหลือเกินสองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
แม้ทางที่ไป ทอดไกลแสนยาว
อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังภันเต
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจีวราทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังฆสะ
สังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจีวราทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆเหตวาจา
ปฏิฆเหตวาจา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิกายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกานกฐิน
จงกานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
นั่นแหละหาน้อยคน ที่จะ มาทอดกฐินในลักษณะของ ผู้ที่มีอายุ น้อย เพราะกฐินเนี่ยเขาบอกผู้ที่จะทอดได้เนี่ย ต้องมีการตระเตรียม การตระเตรียมนี่หมายถึงว่า ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องวัสดุที่จะใช้ทำผ้า หรือปัจจัยที่จะนำมาแต่โบราณจริงๆไม่มีมีแต่ผ้า เพราะนั้นการที่เด็กมาทอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์แล้ว แล้วก็เด็กเพิ่งอายุหกขวบ ก็ถือว่า เป็นเรื่องไม่ใช่ธรรมดากฐินของคณะเด็กมาทอดเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นแบบอย่าง ให้อนุชนรุ่นหลังต่อไปเนี่ยดำเนินตามเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบของการทำความดี ที่ทำได้ยาก
สุดยอดเลยค่ะปลื้มปลื้มจนน้ำตาไหลเลยปิติแล้วก็ เหมือนกับว่าเขา เขาเขาเขา ดูเหมือนเขาจะเป็นเด็กอื่นๆพื้นเพที่ดื้อแล้วก็เล่นมากแต่เอาเข้าจริงๆเขาทำวันนี้ได้สำเร็จน่าอัศจรรย์มากเลยค่ะค่ะ ไม่ผิดเลยแล้วก็ตั้งใจมากกับการที่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยจะเล่นจะท่องอะไรนี่เรานี่ลุ้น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 ลูกแต่วันนี้โอ้โห ปลื้มค่ะมาก
มันตื้นตันใจเหมือนกันครับทั้งที่ เมื่อก่อนก็เราก็จะวางแผนว่าไม่รู้จะทำยังไงถึงจะสอนให้น้องเขากล่าวได้ แล้วก็มีมีความคิดอย่างนี้อยู่แต่พอไม่กี่วันวันสองวันเขากล่าวได้แล้วก็ทำวันนี้ได้ดีมาก แล้วก็มันมันมีความรู้สึกว่าก็เหมือนกับ ความรู้สึกลึกๆของเขาเนี่ยเขาเขาทำอะไรได้ perfect ทุกอย่างเลยทั้งทั้งที่บางทีเราเราก็หนักใจเหมือนกันว่าเขาจะทำตรงนู้นได้ไหมตรงนี้ได้ไหมทั้งน้องเขาทั้งพี่สาวเขานะแต่เขากล่าวเสียงกังวานเข้าหูเราแล้วเรารู้สึก สะดุ้งน้ำตาไหลถึงศูนย์กลางกายเลยเราต้องหลับตาข่มใจไว้ไม่ให้น้ำตาไหลไม่นึกว่าจะมีมีวันนี้ครับ
การทำหน้าที่เป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ครั้งแรกในชีวิตของหนูก็เสร็จสิ้นลงแล้วหนูทั้งปลื้มตื่นเต้นและก็สนุกมากๆเลยค่ะหนูอยากทำอย่างนี้เป็นทุกปีเลยหนูขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนด้วยนะคะที่ช่วยสนับสนุนให้เด็กตัวเล็กๆอย่างหนูได้เป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์แล้วหนูก็ขอเอาบุญมาฝากหลวงพ่อและทุกๆคนในโลกด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุหนูรักหลวงพ่อมากเลยนะคะอีอี หลวงพ่อเจ้าค่ะหนูทำสำเร็จแล้วค่ะในสิ่งครั้งแรกของหนูที่ตังเม